มาเลยเพื่อนคิดสิคิดสิคิดสิวันหยุดไม่มีเวลาไป ฟังอยู่นะคะน้องอาญาน้องมนตรีก็ฟัง วันหยุด มึงดูพี่น้องไอ้สมุนไพรไทยนั่นเอ้าไฟก็เป็น สมุนไพร วันนี้วันหยุดนึกไปนึกมานึกมานึกไปก็อยากทำน้ำยา ขนมจีนนะคะมันง่ายมัน ที่เมืองนอกก็ใช้วีก็จะที่บ้านเราก็ใช้เนี่ย เราจะใช้เนื้อปลา ดีๆก็ได้แต่ว่า Vivi คิดว่า ใช้ปลาทูน่านี่แหละปลาทูกระป๋องปลากระป๋องนี่มันนัวแหมมันแซ่บ นะคะแล้วก็จะมีพริกเดี๋ยววิจะไปปั่น พระเอกของเรากลิ่นหอมก็คือขิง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  ขิงมือผู้ใดนี่มือผู้ใด เอ้า <laughs> ขิงนะนี่มันเป็นมืออีนั่งย่านเด้ขิงเด้อขิงขิง จะเอาไปปั่นกับพริกแล้วก็กระเทียม แล้วก็ปั่นปลาทู เข้มข้นสองกระป๋องนี้ได้หลายหลายเป็นตะนาย น้ำยาขนมจีน น้ำยาซอสเซ อีสาน noodle ลาว noodle พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เส้นได้ที่แล้วป้าบัน เดี๋ยวจะมาจับเส้นใส่ถาดนะคะ ขนมจีนแม่วันลา taste taste สปาเกตตี้ลาว <laughs> ขนมจีนเดี๋ยว test แล้วเดี๋ยวได้ที่แล้วปะ เดี๋ยวไปจับ ต้ม มันง่ายค่ะมันเป็น ขนมจีนเขาส่งออกนอกขนมจีนแห้งที่เป็นแพ็คเป็นแพ็คเราก็มาต้มเนาะ ทุกวันนี้มัน เทคโนโลยี คนไปพอแล้ว ทุกวันนี้เทคโนโลยีส่งออกนอกบางคนก็ทุกวันมีขนมจีน สีม่วงสีเหลืองสีแดงสีม่วงดอกอัญชันก็ อันนี้นาตูอันนี้ original เส้นสีขาวไปได้ที่แล้วไปจับ มาช่วยเอาสักสองจับสามจับไหมจับเป็นหัวหัวไปเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป Vivi ก็จะมาเตรียมปั่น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 น้ำยา ขั้นตอนที่สองก็มาทำน้ำยาต้มนมจีนออกไปก่อน น้ำยา เดี๋ยวจะเอาเครื่องปั่นออกมาปั่นมันไม่โขก ย่านฝรั่งตกใจว่าโขกเราปั่นเอาปั่นแล้วก็เทลงใส่หม้อ มีกะทิอยู่แต่ชอบน้ำยาป่าใส่น้ำปลาร้าสัก เยอะเยอะเยอะดู ดูดูทรัพย์สมบัติ Vivi น้ำปลาร้าน้ำปลา ใส่น้ำปลาร้านัวนัวจวดจวดไปเลยน้ำปลาร้าสุดยอด น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยนัวนัว นัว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 น้ำปลาน้ำปลาร้า ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ ครัวไทย Vivi มีสองครัวค่ะ ถ้าไปอยู่ขอนแก่นก็ครัวไทยแล้วก็ครัวฝรั่ง ครัวไทย ครัวไทย ไทย kitchen ฝรั่ง kitchen ไป ลาวอีสาน kitchen ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวขนมจีน ขนมจีนปิด ปิดก่อนขนมจีน Vivi จะ ไปจับขนมจีนก่อนนะจ๊ะไป เอาไปแช่น้ำเย็นเลย แช่น้ำเย็นแล้วก็ไปเดี๋ยวทำน้ำยา มาไหมมาไหมมาชิมไหม เทคนิค คันว่าจะมีขิงมันแสบโลดใส่สมุนไพรเยอะๆนะคะ น้ำยาป่าชอบ Vivi ไม่ชอบกะทิ เดี๋ยวมันจะอ้วน แล้วก็ใส่หอมลงไปเยอะๆ หอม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  ใส่ขิงลงไปเยอะๆ แงงขิงว่าสันผู้ใดก็ว่า เมื่อมาด่ามันยังมันคือแงงขิง <laughs> โอ้ยสาวบนแม่หัวเราะ เมื่ออีย่านคือแงงขิงว่าสัน